ันนี้อันลูกค้า V I P ตัวนี้เขามาทักเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเป็นเป็นคนบ้านใดก่อนผมเปิดไฟเด็กจักหน่อยบ่ได้ตมย์ปิดฮะผมอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับพิษณุโลกคือบอกอีสานได้คือบอกอีสานได้พิษณุโลกเป็นคนอีสานเหรอบ่บ่คือภาษาเมืองเลยโอ้บอกภาษาเมืองเลยอ๋อพิษณุโลกติดกับเมืองเลยอ๋อเป็นยังจังอยากไปไต้หวันอ่ะ ไปหาเงินเนี่ยแหละครับไปหาเงินเราเรายู่บ้านเฮาเป็นเป็นจังไรโอ้เศรษฐกิจบุรีเหครับตอนนี้ครับอืมบ้านเฮาค้าแรงเต็มที่กะสามร้อยบอประมาณนั้นเนาะตั้งแต่ได้นายกลุงตูมาแล้วเลยครับโอ้เออบ่เออบ่เป็นยังบ่เป็นยังกับหูบ่ว่าเจ้าของไปเห็นงานยังงานก่อสร้างสนามบินครับสนามบินเนาะอยู่เครนเทวยวนเด้อครับเออไปกับตั้งใจทํางานเด้อล่ะกินเหล้าบ่นี่ ินนเป็อยกกินหลายได้เด้ข้าวว่าได้ข้าวว่ากินเราบีบพ่อผู้ใดฮะคิดฮะกินได้ข้าวว่ากินเราเราไปบีบพ่อไผบีบบอได้บีบผู้ใดละเมอครับละเมอเออนั่นละอันได้หลีกเลี่ยงได้กะหลีกเลี่ยงเด้อเพราะว่าเฮาเฮาบ่ร้ว่าเฮาสิเปไปไปบีบพ่อผู้ใดอันนี้ใครได้เป็นผีซูวิทมันว่าเออบัดย่าไปกะย่างที่บอกแหละมันก็มีทุกอย่างเนาะการพนันเหล่ายายยังกะหลีกเลี่ยงเอาเนาะเลื่องพวกนี้เนาะทรงเงินมากเยอะเนาะ เคยมีคนหูจักแบบอว่ายไต้วันกันมาน้านหลายอืมอืมจะว่าย,ยาเคยนอกว่าถ้านายจ้างเจอแล้วว่าเห็นเรือ่องจ้างไปส่งกลับอืมเฮากระู่เหลวว่ากว่าเฮ้าสีอุปสรรคต่างๆที่ซุ้งเฮ้าเดินเรื่องกันมามันเป็นจังไดรแม่บ่ละพาผู้ใดเสียงสีไปเห่นก็น้องเอาครับยือไนครับ มาอยู่บ้านใครหนีแต่จินต์ขึ้นเราเข้าไปเข้ากับตัางใจทํางานเอาเนะ <พอ S 1> าะเพราะว่าเงินเดือนมันกะามว่ามันสูงบ่มันกะมันกะสิไข่กว่าบานเขาจักนอ้อยอยู่มยอ่อยู่ไทยครับอืมอยู่ไทยก็หมื่นกว่าบาทก็ยังพอได้หรอกอืมอยู่นั่นก็สิได้อยู่สองหมื่นกว่าเนาะตอนนี้เฮ็ดโอครับเอทโอกะพอได้อยู่วะสามหมื่นสี่หมื่นอืมคิดเบื้อเออคิดเบิ่งลองเบิ่งกระงรวงเงินกลับม้านี่ก็กรงมาให้แม่มันบ่ครับรวงให้แม่เหครับอืมกระทรวงบ่มีเนี่ยหรอกโสด โซดโ <laughs> อ้ยเอาฝากถึงคนมารับชมคลิปนี้เนาะบายบายอยากมาสมาัครงานดังสี่ฝ<ม>ากครับากไปสนใจที่จะไปทำงานไตห้วันกติดต่อทั้งคุณเอียวคุณอิวงานไตหวันนะครับน,นี่ <laughs> บอมมีหลอกลวงครับบ <laughs> ินได้แน่นอนครับผมออบินได้แน่นอนเนาะบตัวบตนะุ่มเนาะเป็นในพิวดูแลดีป่อดีครับดีแบบเด ดูแลดีทุกอย่างครับที่นอน <c oughs> เรื่องพาไปเฮ็พิีซ่าหรือว่าไปสวนโลกแก,แกแกแค่ทุกอย่างครับผมอืโอเคบ่มีอย่างเนาะ,ะเดี๋ยว<ม>เดี๋ยวสิสัมผัสเลยเอยเด้อโอเคขอบคุณค่ะ